สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ซื้อทรายแมวนะคะ ฝากคุณครูนุกมาให้กับแม่น้อย มาให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ แล้วก็กราบขอบคุณคุณยายหมอด้วยนะคะ ที่ส่งเสื้อสงกรานต์มาให้กับเด็กๆค่ะ แม่น้อยก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คุณยายหมอค่ะเนี่ยค่ะ ชุดน่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้กับเด็กๆค่ะ ค่ะแม่น้อยก็มีเรื่องอีกวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของน้ำประปานะคะ แม่น้อยก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตาให้ได้ซ่อมน้ำประปาด้วยนะคะ ก็ได้เปลี่ยนวาล์วน้ำนะคะ ได้เปลี่ยนวาล์วตรงที่มันเปิดปิดนะคะ เพราะว่ามันรั่วนะคะ แล้วทำให้น้ำไหลอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ค่าน้ำแพงมากนะคะแม่น้อยก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านเมตตาให้เปลี่ยนขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเฮงเฮงปังปังค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาดูในกรงของเด็กๆนะคะ มันก็จะซึมมันก็จะรั่ว แล้วก็ทำให้น้ำไหลออกมาจากตรงที่ซึมนะคะ ก็ให้ช่างมาเปลี่ยนท่อให้ใหม่อีกอย่างนี้นะคะ มี2จุดนะคะ วันนี้มี2จุดที่ต้องทำให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนวาล์วแล้ววาล์วเปิดปิดนะคะเราก็จะใช้น้ำเราก็จะปิดไว้ ถ้าจะใช้ก็ไปเปิดอย่างนี้ค่ะ แล้วเวลา เลิกใช้แล้วเราก็มาปิดอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตรงที่อยู่ในกรงของเด็กๆนี้มันรั่วนะคะมิฉะนั้นแม่น้อยก็เลยต้องเปลี่ยนตัวที่อยู่ในกรงของเด็กๆนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเวลาเราเปิดใช้น้ำอย่างนี้นะคะ บางทีเราลืมปิดอย่างนี้จะได้ไม่มีปัญหาที่มันรั่วอยู่ในกรงของเด็กๆรั่วซึมออกมาหาเด็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เสร็จสรรพทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ค่าแรงช่างไป200นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัววาล์วนั้น300นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอให้ท่านเฮงๆปังๆค่ะ ค่ะวันนี้อากาศก็ร้อนนะคะแม่น้อยก็ได้ซื้อน้ำแข็งนะคะ มาให้กับเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆก็ กินอาหารช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายแล้วก็ให้น้ำแข็งก็ดูแลเด็กๆไปค่ะ วันนี้ เพิ่งจะเสร็จทุกอย่างนะคะ เมื่อวานนี้ก็ซ่อมหลังคานะคะ วันนี้ก็ซ่อมเกี่ยวกับน้ำให้กับเด็กๆเนี่ยค่ะ ก็ต้องดูแลนะคะ เพราะว่ามีตรงไหนผุตรงไหนพังก็ต้องปรับเปลี่ยนให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะ ก็ เมื่อคืนนี้คิดว่าฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ ที่เราทำ หลังคานะคะ หลังคาก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีเมตตามาให้ได้ซ่อมนะคะ ก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เอ็นดูเด็กๆ แล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญมาตลอดนะคะ แม่น้อยก็ดีใจแทนเด็กๆนะคะ ที่มี พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่มีท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูแล้วก็เมตตานะคะ เนี่ยนะคะ เด็กๆก็กินแล้วก็นอนสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ